วันนี้เรามีงานติดตั้งนอกสถานที่นะครับ ผมอยู่ที่อำเภอบ้านฉางจังหวัดระยองนะครับ กับ Toyota Camry Hybrid นะครับ กับชุดอัปเกรด Subwoofer และก็ลำโพง 2 ทางและ M4 DSP มาพร้อมกับ แดม STP นะครับ ไปดูกันเลยครับ ตอนนี้ถึงขั้นตอนที่แรมประตูจบแล้วนะครับ นี่ครับ แรมประตูทั้ง 4 บานนะครับ แล้วก็บริเวณซุ้มล้อหลังครับ นี่นะครับ เอาละครับ เดี๋ยวให้ชมขั้นตอนต่อไปนะครับ ก็จะทำการแดมบริเวณซุ้มล้อนี้นะครับ พร้อมกับอุปกรณ์ absorber ที่จะเก็บเสียงรบกวนต่างๆ บริเวณซุ้มล้อหลังนี้นะครับ โอเคครับ
Sorry ass DJ.
ตอนนี้นะครับรถ Toyota Camry คันนี้ครับติดตั้งชุดอัปเกรดเสร็จสิ้นเรียบร้อยครับ เราไปฟังคุณภาพเสียงข้างในรถเลยครับ นี่คือเป็นตำแหน่งที่ผู้บริหารนั่งตรงนี้นะครับ ก็ทำการปรับจูนตำแหน่ง position นี้นะครับ ไปฟังคุณภาพเสียงกันเลยครับ เอาละครับ นี่ก็คือรถ Camry นะครับ กับชุดอัปเกรด BAM และ HelixM-fourDsp นะครับ พร้อมกับซับหลุมอะไหล่ครับ วันนี้ต้องลาแต่เพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ